นักล่าฝันคนแรกของสัปดาห์นี้นะครับ Max V12 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม็กครับ ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ผมว่าดูบรรยากาศสดใสเหมือนว่า ทุกๆคนมีดอกไม้อยู่ในหัวใจนะครับ วันนี้เรื่องราวที่จะถามแม็กก็ น่าจะเป็นเรื่องของความรัก แต่ว่าถามไปอีกมุมหนึ่งอาจจะถามถึงมุมของการอกหัก เคยอกหักไหมครับ
เคยครับ ยังไงก็ต้องเคยอยู่แล้วนะ
แสดงว่ามีความรักมาแล้วนะครับอกหักแล้วอกหักครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ป.3ครับ
แสดงว่าตอนเรียนนี่ซ่าจริงๆเลย <laughs> อกรักผู้หญิงตั้งแต่ป.3 เลยเหรอ
เป็นการแอบชอบมากกว่าครับ ก็มองเขาตลอดครับ แต่สุดท้ายเขาไม่ได้สนใจเราครับเขาชอบคนอื่น
ตอนนั้นก็ชอบแบบเด็กๆนะแต่ว่าพอมาถึงอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่อกหักอีกเลยเหรอ
ครับ ก็มีครับ ก็มีบ้างครับ แต่ก็แต่ละครั้งก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับแล้วสมมุติว่า เวลาที่แม็กอกหักเนี่ย อาการมันเป็นยังไงอยากรู้อาการคนเราอกหักมันมีเยอะบางคนก็ระเบิดบางคนก็โอ้ซึมเศร้า
ก็ ของผมก็จะ นิ่งๆซึมๆไปเลยครับ มันแบบเคยนอนนอนเศร้าๆแล้วนอนมองหลอดไฟอะครับ
ขนาดนั้นเลย
<laughs> ครับ
แต่ตอนนี้ยังซึมมีการซึมบ้างไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็มีบ้างครับ แต่ว่าน้อยลงกว่าเมื่อก่อนครับ
อ๋อแสดงว่ามีความรักอีกแล้วสิเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้ยังซึมบ้างมีซึมบ้างเหมือนกันแต่น้อยๆแสดงว่ามีความรักอีกแล้วนะครับครับคำถามนี้ที่อาจจะถามนี่จะเป็นคำถามที่ถามนักล่าฝันทุกๆคนในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ต้องมีคนออกแน่นอนสิ่งที่อาจจะถามก็คือ วันนี้ ไม่พูดถึงตัวแม็กซ์เองนะครับตัวแม็กซ์เองเราออกมาล่าฝันอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากออกไปละเราต้องอยากอยู่แน่นอนแต่ว่าถามถึงคนอื่นว่า ในขบวน 11 คนที่เหลืออยู่เนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่แม็กซ์ไม่อยากให้ออกจากบ้านมากที่สุด
ก็แน่นอนครับเมย์ครับ
ผมชอบแม็กมาก เพราะแม็กพูดหนักแน่เหลือเกินก็แน่นอนครับ <laughs> เอาก็แน่นอนก็ให้รู้ล่ะไผเป็นไผนะครับครับนี่คือความรู้สึกของ Max V12 นะครับวันนี้จะมาโชว์เพลงที่ชื่อว่า อกหักไม่ว่า Max V12 ครับ